สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาไต่แมงมาลีนะครับ มันเริ่มออกอีกรอบนึงแล้วครับ เห็นคนมาก็เลย ลองมาเบิ่งทางเขาเบิ่ง เบิ่งครับคน คนหลายครับ ไปครับ ไปเบิ่งว่าสิมานว่าสิได้กันบ่ครับ นี่ครับพ่อแล้วครับ ตัวแรก ไข่เลยครับตัวนี้ บรรยากาศตอนนี้ครึมๆนะครับลมแห้งคือฝนสิตกนี่ ตัวแรกครับตัวแรก แมงมาลี ตัวที่สองครับ โอ้คือหน่อยแต่ ตัวน้อย ไฟคน <coughs> ขาบาดเบิดใส่กางเกงขาสั้นมา พลาดแล้ว คนหลายกว่าแม่งครับ คนบักหลายหนึ่ง เบิ่งคน มีแต่ไฟคนนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไข่ ไข่เต็มท้อง หายากด้วยครับโอ้ย คนหลายโพด <laughs> คุณน่ะไฟคน สามแต้มครับ ที่พ่อครัวบ่ล่ะบัดนี้ โอ้คนหลายโพด <coughs> เบิ่งครับคน พี่ลึก โอ้ยยังมากหึงเติบมากกับพ่อมันนี่ แต่มันโตหน่อยครับบ่ไข่น้ำ น้อยโพด ปล่อยมันไปครับ ก็ได้อยู่สามตัวในขวดนี่ <coughs> เฮ้ย ตัวที่สี่ครับ โอ้ย ก็สิพ้อแต่ละตัว ตัวที่สี่ ได้อยู่แล้วครับขวหนึ่ง สี่ตัว พอได้อครับวันนี้ครึ่งชั่วโมงได้สี่ตัว ที่ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะพอกันไหมนะครับ คลิปนี้ก็ได้สี่ตัว ลาไปกับภาพบรรยากาศคนมาหาแมงครับ ไฟคุณครับคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งครับ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ประมาณเลยครับ คนมันหลาย หลายโพด ได้ผู้ละสามตัวสี่ตัวแล้วครับไปกันได้ เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ